ຄືມອບເงิນໃຫ້ເຈົ້າຂອງເພິ່ນເນາະ.
ເຈົ້າຂອງຮ້ານ
ແມ່ນ.
ເຈົ້າຂອງຮ້ານ.
ກັບຊິເອົາເງິນໂຕນີ້ໃຫ້ອີກບາດນີ້ ເງິນກີບອັນນີ້ເນາະ.
ເອົ້າ ພໍລະວ່າໄປຈ່າຍຢູ່ພຸ້ນເດ້.
ບໍ່ ຈ່າຍໂລດ ຈ່າຍແລ້ວໃຫ້ເຂົາເອົາໄປສົ່ງໂລດ.
ແນວນັ້ນ ໂອ້ຍ ຢ້ານວ່າ
ແລ້ວແຕ່ລາວຊິໄປສົ່ງ.
ນີ້ຄັນເອົາແລ້ວກໍໂທເຂົາອອກມາເລີຍ.
ໂທໂລດແຫຼະ ໂທອອກມາໂລດ. ບໍ່ໄດ້ຄິດຄ່າສົ່ງຄ່າຫຍັງຕິ? ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີ ເບິດສູ່ໝ່ອງສູ່ບ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຕอนนี้ก็อยู่ที่ຮ້ານໄມ້เด้อพี่น้องเด้อเนาะ หลังจากที่มาสอบถามราคาไม้มื้อวานนี่แหละเนาะ รวมๆแล้วก็ 24 ล้านพี่น้องเอ้ย 24 ล้าน ค่าไม้นะ 24 ล้าน 190,000 กีบเนาะ ถ้าไล่เป็นเงินบาทก็สิตกอยู่เกือบๆ 40,000 บาทพู้นแหละเนาะ เกือบๆ 40,000 บาทไทย อันนี้คือเครื่องเฮือนนางลอยเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่ายอดเงินเฮามาแจ้ง FC ตอนนั้นมีอยู่ 8 ล้านเนาะ 8 ล้าน 3 แสน บาทนี้ และมีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นฝากมาเพิ่มเติมอีก 5,000 บาทพี่น้องเอ้ย เพิ่นบ่ประสงค์ออกนามอันนี้เนาะ เพิ่นว่าบ่ประสงค์ออกนามดีกว่า เพิ่นว่าเนาะ ผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทยฝากมาอีก 5,000 แล้วเฮาก็สิมารวบรวมอีกเนาะ เฮาสิเอามาตื่มใส่จำนวนที่ว่า 8 ล้านหั้นนะเนาะ 5,000 ก็สิตกอยู่ประมาณ 3 ล้านพี่น้องเอ้ยเนาะ ประมาณ 3 ล้าน 3 แสน ก็สิให้บวกไปอีกว่าสิได้ไม้จักโตอีกเนาะ แต่มื้อวานนี่นะ เงิน 8 ล้านน่ะสิได้ไม้อยู่ประมาณ 21 โตพี่น้องเอ้ย 21 เส้นเนาะ แต่มื้อนี้ก็สิมาบวกไปอีก 3 ล้านเนาะ ว่าสิได้เท่าใดแน่เครื่องเฮือนเพิ่น เครื่องเฮือนนางลอยเนาะ ก็ขอบบุญขอบคุณ ขอบบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทยเนาะ ที่ว่าเพิ่นเมตตาและก็ให้การช่วยเหลือเข้ามาอีกพี่น้องเอ้ยเนาะ ให้การช่วยเหลือเข้ามาเพิ่มเติม จำนวนเงินก็ 5,000 เนาะ เฮาก็สิเอามาซื้อไม้บัดนี้ก็ดี 5,000 นี่เฮาก็บอกเพิ่นเลยได้ว่าเฮาหักค่าธรรมเนียมออกนี่ 5,000 นี่หักออก 100 เนาะ เพราะว่าค่าผ่านบัญชีเขาหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นว่าเงิน 5,000 ก็อยู่นำเฮานี่แหละ เพราะว่าบ่มีเงินสดเด้ ก็ต้องไปโอนผ่านอีกบัญชีที่เขารับฝากโอนเงินภายในและต่างประเทศหั้นนะ เขาก็หักค่าธรรมเนียม หักค่าธรรมเนียม อันนี้คือเงินจากผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่น เงินจากผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเนาะ สนับสนุนแล้วก็ให้การช่วยเหลือเนาะ ศรัทธาจากเพิ่นหั้นแหละ ไป บ่หลายอย่าห่างพี่น้องเอ้ย นี่คือบิลรายการไม้ บิลรายการไม้ ไม้นี่มีแต่ไม้ยางอย่างเดียวเนาะ เฮือนก็เฮ็ดบ่ได้ใหญ่ดอก เฮาสิขึ้นรูปเบิ่งให้เบิ่ง ขึ้นรูปให้เบิ่งโลดนี่เนาะ ขึ้นรูปให้เบิ่งเลย แบบเฮือนนางลอยนี่ อยู่นี่เนาะ ขึ้นรูปให้เบิ่ง ไปให้เจ้าของร้านเพิ่นไปบวกเพิ่ม ว่าสิได้โตใดแหน่ มื้อนี้สิให้เขาไปส่ง ได้ส่ำใดแม่นเอาส่ำนั้นเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็ขอความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่ามันยังบ่พอดอก ส่ำนี้ยังบ่พอเนาะ มันยังหลายอย่าง ยังขาดหลายเนาะ แต่ว่าสิซื้อไปไว้ว่ามันได้ส่ำใดแหน่ ให้ FC ให้ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นได้เบิ่งได้ชม แล้วก็ได้เห็นนำกันเนาะ พี่น้อง บัดสิว่าฝากเงินมา บัดคือบ่เห็นซื้อหยังเฮ็ดหยัง บ่าวลาวอมเงินอยู่บ่ บัดสิว่าจั่งซั้นจั่งซี้ บ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อ สาเหตุที่เฮาบ่ซื้อก็คือเป็นแนวนี้แหละ มันบ่เพียงพอก็เลยบ่กล้าซื้อเนาะ
รวมเงินพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามียอดมาเพิ่มเนาะ
รวมเงินรวมไม้
มีอันผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเพิ่มมา
8 ล้านบวกอีกกับอัน 5,000 อีกแม่นบ่
แม่นๆ 3 ล้านโลด เจ้าไล่เอาแต่
สิได้เท่าใด
ไล่เอาแต่ต้นมันเด้
ต้นมันไล่แต่หัวมันน่ะ มัน มื้อวานนี้เฮาไล่ฮอดไสนี่ ฮอดตัวใด
สาม
ได้แต่สาม
โอ้ ได้แต่สามรายการเนาะ
ได้แต่สาม สามรายการ
7 ล้านน่ะ 1 แสน
มันสิได้ฮอดห้าอยู่บ่มื้อนี้
อาจจะบวกเข้าไปอีก สิได้ฮอดจักรายการมื้อนี้
คันเอาฮอดอันห้ารายการกะ
มันจะว่าห้ารายการ
คือไกลแท้ เออ อู้ บ่ โอ้ย อันนั้นดีบ่แฮง
ฮะ
โอ้ย อันนี้จับดีบ่แฮง เออ บัดสิมา
เอา เจ้าอยู่ผู้เดียวติในฮ้าน
แม่น
เดียวนี่
อยู่ผู้เดียว
คิดไปไกล
บ่ ลูกผัวไปทางใดเนาะ คืออยู่ผู้เดียว
บ่มี
เอ้า บ่มี ยังบ่มีครอบครัวอยู่
ยัง
เออ โสดและบ่าวจ่อยเจ้าของฮ้าน
บ่มีเจ้า
ของฮ้าน ลูกน้อง
ลูกน้อง
ลูกน้องเพิ่น
เอ้า ขอละว่าเจ้าเจ้าของฮ้านได๋
บ่ เป็นลูกน้อง สอง สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ารายการ
ครบบ่ พอบ่ ห้ารายการน่ะ
ห้ารายการก็ 11 ล้านอัน 190,000 เป็นเงินเฮาเบิ่ง
เออ ได้อยู่ซะ ฮอด
5,000 บ่
แม่น
บวกอีกก็ 8 ล้าน ยังเหลืออยู่
ยังเหลืออยู่
เพราะว่าเงินน่ะ 11,350,000 เด้ รวมทั้ง 8 ล้านกับเงินที่
มาหาเลียอีกบ่
เหลือเท่าใดน่ะ เหลือสมทบอีกเท่าใดน่ะ
เหลืออยู่ 160,000
เออเหลือ160,000อันนี้ได้หารายการเนาะ
แม่น
เหลือหลายแฮะ
แสนกีบเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นแสนบาทได้
แสนกีบ
แสนกีบ
เอาหารายการบ่
คันแสนบาทคือสิพอเบิดแล้วแหละ
แม่นๆข่อยมอบเงินให้เจ้านี่จับเงินนำข่อยน่ะ
เอา
ดี
บ่เฮียบักกล้อง อันนี้คือมอบเงินให้เจ้าของเพิ่นเนาะ
เจ้าของห้านบ่
แม่น
เจ้าของห้าน
กับ สิเอาเงินตัวนี้ให้อีกบาทหนึ่ง เงินกีบอันนี้เนาะ
อ้าวพอเราว่าไปจ่ายอยู่พุ่นเลย
บ่จ่ายโลด จ่ายแล้วให้เขาเอาไปส่งโลด
อืม
เอาไปส่งก็ได้บ่อันนั้นดอก
นั่นน่ะ
อืม
เป็นหยัง
หน่อยยันว่า
แล้วแต่เราสิไปส่ง
นี่คันว่าเอาแล้วก็โทรเขาออกมาเลย
โทรโลดแหล้วโทรมาโลด
เออโทรเพิ่นออกมาเลย
บ่ได้คิดค่าส่งค่าหยังตินี่
บ่ได้คิดดอกคันว่าเอาหลายนะ
บ่ได้บวกเพิ่มติ
อืม
คันแบบว่าซื้อละหน่อยละอัน2-3 ล้านนี่ก็เออเพิ่นก็ขอน้ำมันรถอยู่อันนี้มันหลายเด้เพิ่นมาเอา
อ๋อ มันหลายล้านแล้วเนาะ
แม่น
10กว่าล้านเลย
10 กว่าล้าน
มีแต่ข้อยสิขอหลุดน่ะติ
เดี๋ยวสิว่ากับเพิ่น
ขอน้ำเจ้สิ
ไปขอนำเจ้เพิ่น
โอ้เจ้กับมันเฒ่าแก่บ่มานั่งเมื่อวานนี่
แม่นเพิ่นออกมา
เพื่อนเราอยู่ไสน่ะ
แกงกอก
อ๋อ
เราก็สิเป็นเจ้อย่างนี้
อ่ะถือให้นะ
ด้วย
เปิด จับให้
เออ ตายมัน
เจ้าเป็นคนบ้านนี้โดยตรงติ
บ้านเก่า ทางวัดเก่าตะแหลว
แต่แล้ว
อืม
อืม
วัดสงคราม
ทั้งหมดได้จักโต
เดี๋ยวถ้าเบิ่งแล้วว่าสิได้จักโตเนาะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวดูหน่อย
กำลังคิดไล่อยู่
เราคิดก่อน
ข่อยมีขาตั้งอยู่ซุมเจ้าสิถือเฮ็ดหยังตั้งไว้นี่เลยโลด
กำลังคิดไล่
เพื่อบ่เห็นเราดิ
เห็นอยู่บ่
อืม
ได้จากรายการไหน
ได้
นะ
ไปหารายการ
หารายการ
อ๋อ เงินเพิ่ม5,000ได้เพิ่มสองรายการ
แม่น
เมื่อวานได้สามมื้อนี้ได้สอง เป็นห้าพี่น้องเลย มีผู้ใหญ่เป็นคนสดเข้ามา
อืม
เพิ่ม
คนละเล็กคนละน้อย
สบายดีอีกรอบหนึ่ง 11,119,000
แสนเก้าสิบ
ถ้าได้เบิดถ้าได้ครบเบิดเครื่องเลยคือสิดีดีใจนำนางร้อยหั่นแหละ
190,000 บ่ เออ
แต่นี่ก็ยังบ่พอ
11,190,000
ตาม ซื้อตามงบเฮาหั่น ได้เงิน
มันมีตัวใด
เพิ่มได้เพิ่มแล้วจังสิมาสั่งอีกรอบนึง
3 ล้าน 5,000 นี่3 ล้านเท่าไหร่เดือน
3,350,000
3,350,000 3,350,000 มี 8 ล้าน
8 ล้าน
เป็นไงเป็น
เป็น 11,350,000
พี่น้องแต่ว่ามันก็ยังบ่พอ
รวมทั้งเบิด11 ล้านเนาะซื้อใหม่นะพี่น้องได้11 ล้าน ถ้าซื้อเครื่องมันครบเบิดนะคือ24 ล้าน
ฮัลโหล
24 ล้าน
แม่ ไปส่งเครื่อง ไปส่งไม้ผู้ที่เพิ่นมาบ้านนี่เด้ อันไม้นะ15อยู่พุ่นเบิดแหละ5 เมตร เอออยู่นี่ยังแต่สี่หนึ่งเพิ่นอยากได้อัน 2 กับ16 16เพิ่นอยากได้16โตหนา15 5 เมตรนะ โดย
เอาเพิ่มมีจักโตอยู่ห้างเอามีจักโต
มีสี่ มีสี่โต
มีสี่แล้วเอาเพิ่มอีก12
โดย2กับ16
เอาแล้วมีอะไรอีกมีอ่ะ
แนวอื่นมีแล้วนี่หนา12 6 เมตรหนา10ยังไม่ได้ไม่ทำนะ
มีแต่อยากได้นะ15 5 เมตร
โดย
เอาอีก12โต
โดย
โอเค ใครเรียกแกออกไปแล้วไปส่งเขาเลย
โดย แม่บอรุด บอรุดให้เพิ่นนะวะ
บ่ได้
11,190,000
11,190,000 190,000ก็ลดเลยก็ได้อยู่
โดยแหละ ออกไปส่งเพิ่นบ้านเขาพานั่นแหละมันเข้าไปค่ะ
โอเคลูก
โดย
ลดแล้วยังสิซื้อซอยอยู่ได้
เพิ่นยังบ่พอเพิ่นเอาตามงบ
ยังสิมาซื้อต่ออยู่ได้
นี่สิมาอุดหนุนเนี่ย
อืม
โดยโดย
เอาตามงบประมาณ
ซื้อง่ายขายง่ายเก็บง่าย
เนาะซื้อง่ายขายง่ายก็แบบนี้แหละ
เรารุด เขาได้บ่ได้เรารุดโลด
เจ๊บ่นี่
สี่ง่ายเอาแต่11 ล้านเนาะ
แม่น
เจ๊ใหญ่ใจดี
ส่งข้อ
เรียบร้อย11 ล้านเบิ่งฮะ11 ล้านเท่าไหร่
ເຫຼືອ 11 ລ້ານຖ້ວນ.
10 11.
ອັນນີ້ກໍ 8 ລ້ານ. ແມ່ນ ໂດຍ ບາດນີ້ເຈົ້າກໍຫັກລົບອອກມາໂລດເລີຍ ເຫຼືອແຕ່ຫັ້ນເນາະ. ນີ້ ລາຍການໃໝ່
11 ລ້ານ ເຫັນ
ມາໃກ້ໆ ຄ່ອຍ.
ຄັ້ງແລກ ອັນນີ້ຄືລັອດແລກກໍແມ່ນ
ທີ່ສັ່ງໄມ້ເຮືອນນາງລອຍ.
ລັອດແລກ
ມັນກໍຊິມີລັອດທີສອງ.
ບໍ່ເປັນລັອດເປັນລັອດແລ້ວເນາະ.
ເປັນລັອດເປັນລັອດວະ ຈະເວົ້າຖືກ
ລັອດ
ລັອດນັ້ນວະ.
ລັອກ
ເວົ້າລັອດ ລັອດນີ້ຄືແບບລັອດໃຫຍ່ ລັອດເລັກ. ເຮຍ ຈັດລັອດໃຫຍ່ໃຫ້ຜົມໜ່ອຍ.
ໂອ້ໂຫ.
ໄດ້ໄມ້ທັງເບິດທັງມວນ 14 20 28 36 ໂຕ ເບິດ 11 ລ້ານ.
ຍັງຂາດຢູ່ຫຼາຍ.
ຂາດຢູ່ແປ້ນປູກັບແປ້ນຝາບໍ່?
ກັບໄມ້ 48
ກັບໄມ້ 48 ກໍຂາດຢູ່ສາມລາຍການ.
ດຽວຕອນນີ້ມາໃຫ້ຂ້ອຍເບິ່ງແລ້ວເນາະ ບິນຕົວນີ້
ນີ້ເດ້ ຂາດສາມລາຍການແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນໆ ເອົາໄວ້ເບິ່ງເດ້
ເພື່ອເທື່ອໜ້າເຮົາຊິມາສັ່ງເພີ່ມ.
ແມ່ນ ຕົວທີ່ວ່າຍັງເນາະ
ເພາະວ່າຍັງບໍ່ໄດ້ເອົາ ຍັງຊິເອົາຢູ່ເດ້.
ເຈົ້າເອົາຍັງ
ຈັ່ງໃດກໍເອົາຢູ່ແລ້ວ.
ອໍ ເຫຼືອ 48 ກັບ
ແຕ່ວ່າເງິນຍັງບໍ່ພໍຕອນນີ້.
ແປ້ນຝາ ແປ້ນປູ.
ແລ້ວເຂົາວ່າແປ້ນຝາແປ້ນປູ.
ສະແດງເຮົາຍົກຂຶ້ນເລີຍໄດ້ເລີຍຕິນີ້. ຍົກຂຶ້ນໄດ້ແລ້ວ ຍົກໂຄງຂຶ້ນເດ້.
ໄດ້ເລີຍ ໄດ້ ແລ້ວກໍເຈົ້າມີເງິນຈ້າງເຂົາຢູ່ບໍ່ບັດນີ້?
ຜ່ອນກ່ອນ.
ເຂົາຊິຜ່ອນນຳເຈົ້າຢູ່ບໍ່
ຜ່ອນສ້າງກ່ອນ ຍົກໂຄງຂຶ້ນໃຫ້ກ່ອນ ດຽວຊິຫາແບບສົມທົບຄ່າສ້າງມານຳຫຼັງເນາະ ບ່າວຈ້ອຍ.
ແມ່ນ.
ຂໍໃຫ້ມັນເຫັນໂຄງເດ້ ເປັນຫ້າງເປັນຫຍັງຂຶ້ນ.
ເຮັດກ່ອນຜ່ອນທີຫຼັງບໍ່?
ເພາະວ່າສ້າງ
ເວົ້າປັນຫວຽດແລ້ວໄດ້ບາດນີ້ ເຮັດກ່ອນຜ່ອນນຳຫຼັງ.
ແລ້ວຈັ່ງຈ່າຍຕິ.
ເກືອບ 20,000 ບາດແລ້ວເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊື້ໃໝ່ ຈະເຂົ້າ 20,000 ແລ້ວເດ້.
ແມ່ນ ບາງຄົນກໍເພິ່ນວ່າ ໄອ້ບ້ານໄມ້ກັບບ້ານປູນນີ້ ໂຕໃດແພງກວ່າກັນ? ບ້ານໄມ້ແພງກວ່າບໍ່ ເພິ່ນວ່າ ເພິ່ນ FC ເພິ່ນຖາມ.
ມັນກໍແລ້ວແຕ່ຫຼັງ ແລ້ວແຕ່
ຫຼັງນ້ອຍຫຼັງໃຫຍ່ເນາະ.
ຫຼັງນ້ອຍຫຼັງໃຫຍ່.
ຖ້າຫຼັງໃຫຍ່ກໍແພງກວ່າ.
ຫຼັງໃຫຍ່ກໍຊິໄມ້ແພງກວ່າ ຖ້າຫຼັງນ້ອຍມັນກໍບໍ່ແພງ ມັນກໍຕາມງົບມັນ.
ແມ່ນ.
ອັນນີ້ກໍທຳມະດາແຫຼະ ເພາະວ່າຊ່ວງນີ້ມັນແບບຂອງແພງພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແຕ່ຂ້ອຍຄິດວ່າໜ້າຊິປູນມັນແພງກວ່າບໍ່ ເພາະວ່າອີ່ຫຍັງກໍແພງເນາະ ປູນກະສອບເປັນແສນເລີຍ.
350,000.
ส่งคืน350,000เอาไว้สมทบอีกเนาะ
รอบสอง
รอบสอง
เพราะว่าของยังบ่ครบพี่น้องเอ้ย ถ้าเฮามาสั่งอีกรอบหนึ่งแล้วจังสิครบ
ตอนนี้มีเงินอยู่ 650,000
อ๋อ ก็เดียวว่ามีเงินอยู่ก็เดียวว่าหลายล้านซะดอก
งบ บ่งบนะเหลืออยู่650,000พี่น้องเอ้ยเหลือสิประมาณ1,000 บาทเท่านั้น
งบอันนี้เฮือนที่ว่า
งบซื้อไม้นี่แหละ
สร้างบ้านนางลอย
งบซื้อไม้
งบซื้อไม้นี่
ซื้อใหม่
แมน
ยังเหลือแค่นี้
เหลืออยู่650,000กีบ
ค่าเงินบาทก็ 1,000 บาทนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
หรือราวๆประมาณ1,000 บาท
เงินบาทก็
ยัง3,000 บาท
เหลือเท่านั้นพี่น้องเอ้ยเงินบาทนี่เนาะ มีแต่
รอผู้ใหญ่ใจดีเพิ่น
รอ ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นพู้นแหละมาสิสมทบเข้ามาอีก
ออกมาเนาะ คนละเล็กคนละน้อย
แม่น
เฮาต้องรอบ่
ก็
เราสมทบบ่
บ่
สิรอเพิ่นบ่หรือจั่งใดหรือเราสิออกไปก่อนบ่
เฮาต้องรอเพิ่นไปก่อนเหรอวะบ่
ค่ะอยากเอาก็ได้ไปหอดกับมีแต่เอาเบอร์มาให้
เนาะ
โทรหาเนาะ
เออฮอดแล้วก็โทรหา
โดยเขาหอดเลย ให้เขาโทรหา
โอเค
นี่ๆมาเบิ่งเครื่องเรือนนำกันพี่น้องเอ้ย
ค่ะอย่ามันโดนแล้วเสือเข้ามากินข้าว
โอ้
มาก็เอาขึ้นไปก่อนนะเนาะเขาไป
5คูณ2
เอาไปถ่ายเขาอยู่
5 คูณ 15 5คูณ10
แม่นค่ะ
5คูณ15นี่เนาะเด้5เมตร6เมตร5คูณ10 6เมตรเด้7โต8โต7โต8โต6โตนี่เด้ราคามันน่ะ ราคา290,000 280,000 450,000
เพิ่นลดแสน เพิ่นลด90,000เนาะบ่ ลด 190,000
190,000 200,000 280,000 260,000
ลดเพิ่นเลยบ่คิดว่าลดไปปลายมัน
รวม11ล้านก็นี่เนาะ พี่ตัวเครื่องครบแท้น่ะอยู่พี่ นี่
ขาดอยู่หลายรายการ
ยัง 3รายการนี่เด้นี่
ยังสามรายการ
ยัง3รายการ เหลือไม้ 48
แป้นปูกับแป้นขา
ได้แต่ไหนเนาะ
ไม้48
ไม้48นี่เหลืออยู่20โตเนาะเหลือ20เส้น เส้นละ75ตกประมาณ1,500,000นี่ บัดนี้แป้นผานี่แป้นแอ้มหั้นแหละ50แผ่น
คลิปนี้ก็คลิปนี้
50 แผ่นนี่ตกแผ่นละ110,000นี่5,500,000นี่
ขอจบคลิปไว้
5,500,000แป้นปู50แป้นปูนี่สิแพงกว่าตื่นกัน10,000 6ล้านตอนนี้เนาะ แผ่นละ
เนาะพี่น้อง
120,000
จะรวมยอดมาด้วยฮะ
6ล้าน
ว่าสามรายการเนี่ยมันขาดเท่าไหร่ แบบว่าซื้อไม้นี่เด้แม่นรวมยอดไว้ว่าเฮายังขาดเท่านี้ซื้อไม้นี่เด้
อ๋อรวมยอดเนาะรวมยอด ซื้อไม้นางลอยนี่รวมยอดนี่3รายการทั้งเบิดนี่เด้อ ตอนนี้ยังขาดอยู่ 13 ล้านกีบ
13 ล้านพี่น้อง
13 ล้านกีบก็สิประมาณ
ก็เท่าไหร่
20,000 บาทพี่น้องประมาณนั้น
20,000 บาทพี่น้อง
ยังขาดอยู่ 20,000 บาท
20,000 บาทพี่น้องเอ้ยเนาะ ยังขาดซื้อไม้นี่แหละ
ยังขาดอยู่ 20,000 บาท
ก็คือแบบถ้าได้ 20,000 มาแล้วก็คือเครื่องเฮือนนางลอยนี่ครบเลย ครบแล้วก็เหลือแค่มุงหลังคาบัดนี้เนาะ
แม่น
จะจบอยู่
ยังขาดอยู่ 20,000 บาท
สิจบอยู่เด้
ถ้าเบิ่ง EP ต่อไปก็พู้นแหละ บัดเขาเจ้าเอาไม้ไปพู้นแหละเนาะ อันนี้ก็สิจบคลิปหนึ่งในนี่ก็ดี พี่น้องเอ้ย ก็ตามนั้นแหละเนาะ 13 ล้านกีบ ประมาณ 20,000 บาทไทยเนาะ ตอนนี้ก็รายการไม้เฮาก็เรียกว่าครบแล้ว ถ้าเกิดว่าเฮาสิยกขึ้น
ยกขึ้นได้เลย
ก็ยกขึ้นได้เลยตอนนี้
แต่ว่าเฮายังขาดค่าสร้างเด้
ขาดค่าสร้าง แล้วก็เงินจำนวนนี้ก็บางทีเฮาไปหาซื้อน็อต ซื้อตะปงตะปูนี่ก็เบิดแล้ว เงิน 1,000
แม่น
ซื้อน็อตไปจับเสาจับหยังเด้ มันก็
ตะปงตะปูมันก็แพงเด้เนาะ มันบ่ได้ถูกเด้
จักสิพอบ่พอนะ มีแต่สิไปปรึกษากับช่างนั่นแหละ คันแบบว่ารอมันแดดมันหยังแล้วก็ยกขึ้นเลยเนาะ ยกขึ้นเลย ตั้ง
ค่อยจ่ายนำหลัง
แม่น ตั้งโครงขึ้นเลย
ช่างก็น่าสิเว้าง่ายอยู่มั้ง
ช่างก็อยู่ในเฮือนเพิ่นนั่นแหละ
เจ้าของที่
เจ้าของที่ จักสิเป็นแนวใด
เพิ่นว่าเอาช่างที่ว่ามาตรฐานเด้อว่าซั่น
อันนี้เฮาก็บ่ฮู้เนาะ ช่างคนนี้เฮาก็บ่ฮู้คือกันว่าลาวมาตรฐานหรือบ่มาตรฐาน เพราะว่าเฮายังบ่เห็นผลงานลาว จักลาวเฮ็ดเฮือนอยู่ในไส
ก็ลาวว่าลาวเฮ็ดเฮือนลาวอยู่ซุมื้อนี่ลาวเฮ็ดเอง
เฮือนเพิ่นเฮ็ดเอง
แม่น เฮ็ดเอง เฮือนดินนะพี่น้อง ที่ว่าเฮือนนางลอยไปอยู่ เพิ่นเฮ็ดเองเพิ่นว่า
ฝีมือลาวเฮ็ดเองบ่นะก็ดี
แม่น
โอ้
ก็ได้อยู่ดอก
บ่อยากเว้าหลายโลดเขาเนี่ยนะ ก็พอได้หั้นแหละ ส่ำ
หากสิงามบ่งามบ่ฮู้
เออ ถูๆ ไถๆ ไปหั่นน่ะ
แม่น ถ้าเฮาจ้างช่างมาตรฐานก็เงินมันก็สิแพงอย่างใด
แม่น ช่างเขาก็แพงคือกันนั่นน่ะ ช่างดีก็แพง
ช่างดี ช่างมาตรฐาน ช่างเฮ็ดงามนี่
แต่สำหรับช่างคนนี้ก็น่าสิเว้ากันได้ง่าย แล้วก็เบิ่งนำกันหั้นนะเนาะ เบิ่งนำกัน คุมนำกันนั่นแหละ อาจสิคุมกัน เพราะว่าให้เกิ่งเฮ็ดนำ เบิ่งนำ แล้วก็คุมกัน จับกัน
ตัวใดเฮาบ่มักเฮาก็ตีเอา
ให้มันหนามันแน่น
เนาะ
แต่ว่าเรื่องไม้นี่ก็จักที่ไล่มานี่ คันว่าบ่พอก็ยังเหลือหน่อย คันว่าเกินก็สิเกินบ่หลายหั้นนะเนาะ เผื่อไว้
เหลือเล็กน้อย
แม่นๆ อ่ะ พี่น้องเอ้ย <coughs> ก็ตามนั่นแหละเนาะ
ขาดอยู่ที่ 20,000 เด้อพี่น้องเด้อ 20,000 บาท
ค่า
อ่ะ ก็
ใส่แล้วเอาบิลมาอีกก่อน
แม่นบ่ บ่ ว่าพื้นไม้ บ่เกี่ยวกับตัวนั้นเด้อ
สังกะสีน่ะมีแล้ว สังกะสีน่ะมีงบแล้ว
ว่าพื้นไม้นี่ขาดอยู่ 20,000 ตอนนี้
เจ้าบ่ได้ขายสังกะสีนำบ่ โอ้ ฮ้านนี่บ่ เขาไปส่งบ่
ส่ง ค่าสั่ง
ฮ้านลาวหรือฮ้านเวียดนี่ โอ้ สังกะสีน่ะมีงบแล้วพี่น้องเอ้ย อันเพิ่นเว้าบ่ได้ เพิ่นแจ้งมาซื่อได้เนาะ
ขาดแต่ไม้
เพิ่นแจ้งมาซื่อเนาะ เฮาก็ยังบ่ฮู้เนาะ เพิ่นว่าเพิ่นสิซอยสังกะสี
บ่ ตอนนี้เอาไม้ก่อน เอาไม้ก่อน
เพิ่นว่าเพิ่นสิซอย เฮาก็ดีใจเนาะ เดี๋ยวเฮาก็สิบอกเพิ่น สิให้ช่างไล่เลย
ขาดจักแผ่น
ขาดจักแผ่น เฮาก็สิแจ้งเพิ่นไปหั้นนะพี่น้องเอ้ย เอาสังกะสีไปไว้โลด บ่ได้ยาก ให้มันเห็นนำกันเลยหั้นนะเนาะ
สังกะสีบ่โลซิ่ง
แล้วแต่ โลซิ่งมีสมบ่แน่นี่ โลซิ่งบ่มีได้อยู่นี่
ว่าโลซิ่งนะแพงกว่าสังกะสีได้
แม่น โลซิ่งมันก็สิแพงกว่า
ก็ต้องขอเงินพอดี เจ้าต้องเอาตาม
แถวนี้บ่มีติโลซิ่งเนาะ
โลซิ่งนะ
พุ้นแหละ อยู่เมืองพุ้นแหละ
100 กว่าเม็ดหนึ่ง
อยู่เมือง อยู่เมืองชลนี่เด้
ขายเป็นเม็ดบ่โลซิ่งนะ
ขายเป็นเม็ด
เออ
ก็ไปซื้ออยู่
เพราะว่ามันรั่วไวโลซิ่ง
มันมี 100 กว่า
ไม่บ่ได้เฮือน
140 150 130
บ่
นั่นน่ะ มักหัว
บ่ต้องโลสองโลซิ่งโลสังกะสีโลด จบ
มันบ่ได้ค่อยดีปานใดโลซิ่ง
เอาง่ายๆ สังกะสี
เออ
สังกะสีโลดพี่น้อง ไว้เฮือนนางลอยน่ะเนาะ
แม่น
พอได้อยู่ เฮาบ่เว้าไปหลายนะ เพราะว่ามันเป็นงบของผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่น คันเว้าไปหลายมันก็แพงเนาะ
มันก็สิเพิ่มขึ้นอีก
เออ งบมันก็สิแพง มันก็สิเพิ่มไปอีก มันก็สิยืดออกไปอีก โอ้ย เอาแบบ
สิยืดยาวไป
เอาได้อยู่แหละพอเนาะ อันนี้ก็คือเงินจากผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่น แม่น
ให้ดีกว่าเก่า
ให้มันดีกว่าเก่าแหละพอ
มีเทื่อหน้าจะว่าอีกทีนึง
แม่นแม่นแม่น ตามนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่เนาะ FC เบิดทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ที่ว่าให้การช่วยเหลือสนับสนุนเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องเอ้ยเนาะ ฝนตกได้มื้อนี้ก็ดี ฝนตก
ตกเบิดมื้อเลย
จักสิเป็นแนวใดอะ ทางไปนี่อิเละเปะปะแน่นอน
ต้องเว้าถึง
รถหยังสิไปส่ง ฮุนไดบ่ บ่แม่ค้า ฮุนไดบ่สิไปส่ง โอ้ มันน่าสิเข้าได้เนาะ เนาะ โอเคเด้อพี่น้องเด้อ ตามนั้นแหละพี่น้องเด้อ สบายดี สบายดี สบายดี